มึงเป็นอะไรมากปะเนี่ย
ตื่นตั้งแต่เช้าตรู่
ขันหมากมาแล้วขันหมากมาแล้วมาแล้วแม่แก้วรับด้วยวันนี้คนสวยใส่เสื้อสีอะไร
มึงขอเจ้าแล้วเหรอ แล้วเขายกให้มึงแล้วเหรอ
ขันหมากมาแล้ว ขันหมากมาแล้วมาแล้วแม่แก้วรับด้วยวันนี้คนสวยนะใส่ชุดสีอะไร เดี๋ยวกูไปขอเขาก็ให้เองแหละเพื่อน
มึงแน่ใจ
ไป แปดโมงแล้ว
มึงจะรีบไปไหน
เจ้านรธาไม่หลับไม่นอน รอวันเวลาเก้าโมงขึ้นเฝ้าหน้าท้องพระโรงหลวง ท่านผู้ชมครับ
มาแล้ว
มาถึงก่อนใครเลย
มาแล้ว มาแล้วเก้าโมงแล้ว เก้าโมง
มึง มึงจะรีบไปไหน
เอ้าไอ้ห่าเก้าโมงแล้วเนี่ยเก้าโมงยกองค์องค์จอมเจ้าจะเสด็จแล้วเก้าโมงแล้ว
ครับ
ทุกคนอยู่ในความสงบ
เฮ้ยสิบโมงแล้วสิบโมงแล้วสิบโมงแล้ว
บัดนี้องค์รามเสด็จแล้ว
สิบโมงไหนวะ
ไหนวะ
เดี๋ยวกูดูเดี๋ยวกูไปดูให้
ไอ้ไอ้คนประกาศไม่ดูหาเหวอะไรเลยไงวะ
ยังไม่มายังไม่มาทุกทีสิ
สิบเอ็ดโมงแล้วเนี่ย
เดี๋ยวกูไปดูให้
ผมจะไปไปดูดิสิบเอ็ดโมงยังไม่มาอีก
ป่านนี้พระองค์ท่านยังไม่มาอีก
ทิพหายแล้ว
เฮ้ย พระองค์ท่านเป็นโควิดป่ะวะเดี๋ยวกูไปตรวจก่อน
มึงกดไปดูสิวะ
เนี่ยมันสายเห็นไหมมันสาย
เที่ยงแล้วเนี่ย
สายกูบอกแล้วให้กูเป็นลามมึงก็ไม่เชื่อกูกูมาตั้งแต่หกโมงครึ่งเลยเนี่ย
เฮ้ย เออเมื่อไหร่จะจะมาสักทีเนี่ย
เที่ยงมันก็ไม่มาวะ เฮ้ยมาแล้ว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 
โอ้โห
เหนื่อย เหนื่อยเลย
เสมือนหนึ่งองค์รามไม่เคย
ไม่ ไม่ได้เหนื่อยบนเตียงนะเหนื่อยอุ้มเมื่อกี้ เห็นตัวเล็กๆนั้นหนักนั้นนะ โอ้ย
แต่พอไอ้นั่นก็แปดโลอ่ะ
ตาย เอ้า
เออ
กระโปรงกระโปรง
ผม
มาทำอะไรกันนะ
ถอยพระโคมโอ้แล้ว
วันนี้เสด็จมาสายเหลือเกิน
โอ้โหพระองค์พระเจ้าค่ะ
เดี๋ยว ฉันเป็นกษัตริย์ ตั้งแต่ครองราชมา ไม่เคยมาสายอย่าพูดจาแบบนี้นะ
เออพระองค์พระเจ้าค่ะ ออกว่าขานการเมืองพระองค์ไม่เคยขานแม้แต่วินาทีเดียว
ถูกต้อง
แต่เวลานี้มันเป็นเวลาเที่ยงวันแล้วนะพระเจ้าค่ะ
พระองค์ท่านอยู่ในกาบอ่ะ
จริงปะเนี่ย
นี่เลยเวลาทำการมาสามชั่วโมงแล้วพระเจ้าค่ะ
เลยมาสามชั่วโมงแล้วโอ้โห
ใช่พระเจ้าค่ะ
ช่วงเนี้ยเทศกาลงานเมืองน่ะมันเยอะฉันเองอะไม่ค่อยได้หลับได้นอนหรอกดูสิตัวยังแต่งไม่เสร็จเลยเอาเอาแล้วมาเนี่ย
เออ
มาทำไม
เหมือนพระองค์ท่านเพิ่งแก้ผ้าเลย
ใคร ใครแก้ผ้า
พระองค์ท่านเนี่ย
กูเตรียมตัวตั้งแต่ตีห้าแล้วเนี่ย
อ๋อฉลองพระองค์ยังไม่เสร็จเลย
เดี๋ยว อ๋อก็รีบรีบไปหน่อย
เก้ากระหม่อมฉันก็มามามาขอสิ่งของที่เก้ากระหม่อมฉัน ได้ทำศึกทำสงครามชนะกลับมาที่พระองค์ได้ตรัสสั่งกระหม่อมฉันไงพระเจ้าค่ะ
อ๋อ จะมาทวงว่าอย่างนั้นเถอะ
ไม่ได้ทวงก็จะมาขอ
<laughs> ไม่ว่าจะเป็นแก้วแหวนเงินทองสมบัติมากมายอะไรฉันพร้อมจะยกให้
ได้พระเจ้าค่ะงั้นข้าบอกฉันขอเลยแล้วกันพระเจ้าค่ะ
มาเลยมาเลยมาเลย
ได้เลย
เกล้ากระหม่อมชั้นนรธา
เออ
ขอสุนันทินีเป็นคู่แต่งงานพระเจ้าค่ะ
สร้างความตกใจให้กับพระองค์ท่านเมื่อสิ้นเสียงนรธา
ขันหมากมาแล้ว
นรธา
ขันหมากมาแล้ว มาแล้ว
นรธา
พระเจ้าค่ะพระองค์ดีใจกับข้าของฉันด้วยเจ้าค่ะ
เมื่อกี้พูดว่าอะไรนะ จะขอใคร
ขอองค์หญิงสุนันทินีเป็นคู่แต่งงานพระเจ้าค่ะ
จะขอสุนันทินี
ใช่พระเจ้าค่ะ
จะขอทำไม ผู้หญิงมากมายตั้งเยอะแยะนี่นางสนมโน่นกับนางห้าม ทำไมไม่ขอ ทำไมต้องมาขอสุนันทินี
อ้าวพระองค์พระเจ้าค่ะเกล้ากระหม่อมฉันเนี่ยที่ขอองค์หญิงสุนันทินีเนี่ยเพราะว่าระหว่างทางที่กีทาทัพกับรัตนชยาเกล้ากระหม่อมฉันได้ให้สัญญารักกันไว้ว่ากลับมาถึงเมืองคราใดเกล้ากระหม่อมฉันกับองค์หญิงก็จะต้องแต่งงานกันโดยทูลขอต่อองค์รามหาราชไงเราพระเจ้าค่ะ
นี่เป็นความจริงเหรอเนี่ย
สร้างความเสียใจให้กับพระองค์ท่าน
ได้แล้วเพื่อน กล้าพูดแปลกๆว่ะ
พระองค์จะทำเยี่ยงใดครับท่านผู้ชม
พระองค์
เอาละนรธา
มีอะไรหรือเปล่าพระเจ้าค่ะ
ไม่มีอะไรหรอก เจ้าเนี่ย กล้าขอกับเรา ถึงสุนันทินี ในเมื่อเจ้ากล้าขอ ฉันเอง ก็จะประทานให้ ขอให้เจ้าโชคดี
ช้าก่อนพระเจ้าพระองค์ ฟังข้าพเจ้าสักนิดพระเจ้าค่ะ ไอ้นรธาผู้นี้เกิดมาไร้พ่อขาดแม่ คนที่รับเลี้ยงอุปการะไอ้นรธาคนนี้ มันก็คือพระองค์องค์รามหาราช พระองค์ไม่ต่างอะไรจากพ่อ จากพี่จากเพื่อนเกล้ากระหม่อมฉัน เพราะฉะนั้นเกล้าหม่อมฉันขออะไรสักอย่างหนึ่งได้หรือเปล่าพระเจ้าค่ะ
เองจะขออะไร
เกล้ากระหม่อมฉันขอให้องค์รามหาราชเนี่ยไปเป็นองค์ประธานในพิธีเพื่อเป็นเกียรติให้เกล้ากระหม่อมฉันจะได้ไหมพระเจ้าค่ะ
ต้องฟังคำฉันนะ ทุกวันนี้ บ้านเมืองของเรา ทหารที่ไปกองทัพก็ล้มตายกันมามาก ฉันเองในฐานะคนเป็นประมุข ก็จะต้องไปอยู่เยียวยากับเขา ฉันเองคงไปงานแต่งเจ้าไม่ได้ แต่ฉันจะขอฝากสาร ฝากจดหมายเอาไว้ให้เจ้า รอที่นี่สักครู่
ได้เลยพระเจ้าค่ะ ยังไงกูจะได้แต่งงานแล้วเพื่อนจะแต่งงานแล้ว
ดีใจด้วย
ด้วยที่พระองค์ท่านมิสามารถที่จะไปงานได้
มึงกันหนักเลย
นรธา
พระเจ้าค่ะ
จึงมีสารตรา
ฉันขอถามอะไรเจ้าหน่อย เจ้ารักฉันไหม
พระองค์พระเจ้าค่ะ เกล้ากระหม่อมฉันเนี่ยรักพระองค์เทิดทูนยิ่งกว่าบุปการีแม้แต่ชีวิตเกล้าหม่อมฉันเนี่ยเกล้าหม่อมฉันก็ให้พระองค์ได้ดูสิรักหรือเปล่าล่ะพระเจ้าค่ะ
ชีวิตของเอง ข้าไม่ต้องการหรอก ข้าขอเพียงแค่สามข้อ ขอคำมั่นสัญญาจากปากเจ้า เจ้าให้ข้าได้หรือเปล่า
พระองค์จะขอสักสิบข้อยี่สิบข้อเกล้าหม่อมฉันก็ให้พระองค์ได้พระเจ้าค่ะ
ข้อที่หนึ่ง ให้แล้วห้ามคืน
รับเสด็จเกล้าพระเจ้าค่ะ
ส่วนข้อที่สอง รู้แล้วอย่าไปบอก
รับเสด็จเกล้าพระเจ้าค่ะ
ส่วนข้อที่สาม ไม่เรียกไม่ขาน ไม่หวานไม่ต้องมาขึ้นเฝ้า
รับเสด็จเกล้าพระเจ้าค่ะ
ทำได้หรือเปล่า
ทำได้พระเจ้าค่ะ
ถ้าทำได้ นี่คือสาร สัญญากับฉัน ว่าจะไปเปิด ให้สุนันทินีดู เพียงสองคนกับเจ้าเท่านั้น เราขอให้เจ้าโชคดี
เทิดทูนเหนือชีวิตเก้าหม่อมฉันพระเจ้าค่ะ
นรธา
ให้และห้ามคืนใครจะคืนเรา รู้แล้วอย่าบอกใครใครจะกล้าบอกแล้วมึงอยู่ด้วยกันสองคนงึบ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 เลย
สุขเกษมเพปีเอ่ยแสนดีใจ
ไปกินเลี้ยงกันนะ ไปเลี้ยงนะ ไปเว้ยเฮ้ยจะบ่าวเว้ย
เหมือนหยิบได้ แก้วเอ่ยมณีสี เป็นยอดชู คู่ชีวีเอ่ยนรธา
เจ้านรธาดีอกดีใจ
ไปหาสุนันทินีดีกว่าไป
เมื่อองค์รามเป็นคู่แต่งงาน มีสารอวยพร อีกด้านหนึ่งสุนันทินี โศกเศร้าเสียใจ ตกต้องไปเป็นสมบัติของรามโดยที่ตัวเองมิได้เต็มใจแม้แต่น้อย
หญิงจะทำยังไงดี ไม่คิดว่าทุกสิ่งทุกอย่างจะเป็นแบบนี้ นรธา
สุนันทินี โอ้โห ขอโทษด้วยนะที่มาถึงก็ หัวบ่ายโมงแล้ว
ตามมาช้า
พอดีว่าองค์รามเนี่ยเสด็จขึ้นออกว่าขานการเมืองช้าพี่นรธาก็เลยขอเจ้าช้าไปหน่อยนึง ตอนนี้ไม่ต้องเป็นห่วงแล้วสัญญาระหว่างทางที่เราได้สัญญากันมาเป็นความจริงแล้ว ตอนนี้นรธาได้ขอสุนันทินีต่อองค์รามมหาราชแล้วจ้ะ
ขอเราสุนันทินี
ถูกต้อง
แล้วองค์รามมหาราชว่ายังไงบ้าง
องค์รามมหาราชยกให้เป็นสมบัติของนรธาแล้วจ้ะ
ยกให้อย่างนั้นเหรอ
ดีใจจนน้ำตาไหลเลยเอ้ย
เออสุนันทินี นี่เจะจะร้องไห้ทำไม อีกไม่นานเราก็เป็นคู่ผัวตัวเมียกันแล้วนรธาเข้าตามตอกออกทางประตูเพราะฉะนั้นเจ้าอย่าเสียใจไปเลย
ไม่มีอะไรหรอกนรธา เราสุนันทินีเพียงแค่คิดถึงบ้านเท่านั้น
เอาล่ะสุนันทินี องค์เหนือหัว มีคำสั่งให้พี่ เปิดคำอวยพรจากสารตรานี้ ให้อยู่ต่อหน้าเจ้าด้วยสิ่งนี้เป็นสิ่งสำคัญมากเพราะว่าพี่เนี่ยรักองค์รามยิ่งกว่าชีวิตของพี่เพราะฉะนั้นเรามาเปิดอ่านกันพร้อมกันเถอะ
นี่คือสิ่งสำคัญนะการ์ดอวยพรเจ้านะมึง รักษาให้ดี
ถึงสุนันทินีเมียรัก
เออเหอ
เป็นไร เป็นที่อะไรมึงไม่อ่านล่ะ เป็นไรทำไมตาฝาดฝ้าฟางแว่นไหมสายตาสั้นหรือสายตายาวสั่งใส่คอนแทคเลนส์ไหมเอาไหม
เดี๋ยวกันนะ
ถึงสุนันทินีเมียรัก
ไหวไหม ไหวไหมมึงอะไหวไหมเบอร์แบนไหมลังนกเอาไหมซุปไก่
ขออีกที ตอนนี้อ่านยาวๆแล้ว
เออ
ถึงสุนันทินีเมียรัก และนรธา ทหารรักของข้า ตามฉบับนี้ ข้าขออวยพรให้เจ้า จงมีแต่ความสุข เพราะสิ่งที่เจ้าขอ มันคือยอดดวงใจของข้า แต่กษัตริย์ ตัดแล้วย่อมไม่คืนคำข้าขอมอบแผ่นดินอมรปุระ ให้เจ้าทั้งสองคนไปครอบครองกันที่นั่น และอย่าลืม คำมั่นสัญญาที่ให้ข้าไว้สามข้อ ส่วนสุนันทินี พี่ขอให้เจ้า มีความสุขมากๆกับชายที่เจ้ารัก จากพี่ รักสุดหัวใจ เมียคืนเดียว
เหมือนสายฟ้าผ่าลงกลางใจ
โอ้ย
เจ้าผมฉันจะพาองค์หญิงกลับคืนสู่องค์รามหาราช
ให้แล้วห้ามคืนให้แล้วห้ามคืน
ข้อสัญญาที่หนึ่ง
อะไรวะ
ให้แล้วห้ามคืน เจ้านรธาหาได้ลืมข้อสัญญานี้ไหม
มึงเป็นไรอ่ะ โดนหาเป็นไรเนี่ย เฮ้ย
ว่าหัวใจ ที่ซ่อนเล่น นั้นมันเป็นของเรา
นรธา
แต่ความจริง ยิ่งเศร้า คงแย่งเมียเขา หรือสนาย ไม่ใช่ที่หนึ่ง หรือว่าที่สอง เป็นตัวสำรอง ของใคร
ความรู้สึก ตอนนี้ มันสุด จะที่ อึดอัด ขยับไม่ได้ หายใจ ก็ขัด เหมือนถูกเขามัด ร่างไว้ ที่ฉัน ไม่ใช่ วันทอง แต่กลับ มีสอง หัวใจ
ความรักที่หวังต้องพังสลาย
นรธา
เจ้ากระหม่อมฉันขุนทัพนรธา จะขอเทิดทูนองค์สุนันทินีเหนือหัว ประหนึ่งเก้ากระหม่อมฉันเทิดทูนองค์รามหาราช จะไม่แตะต้องพระวรากาย ให้ขัดข้องเคืองขุนฤทัยเป็นอันขาดเชิญเสด็จเถิดพระเจ้าค่ะ
ถ้าเป็นเช่นนั้น เราขอให้เจ้าจำเอาไว้ ว่าภายในใจของเราสุนันทินี มีเพียงเจ้าคนเดียวเท่านั้นนร
นรธาเดินก้มหน้าเข้าสู่ณแผ่น